คันข้างหน้ากระบะซิ่งกระบะซิ่ง โอ้โหควันดำด้วย <laughs> ควันดำด้วยโอ้โหโคตรซิ่งเลยสัตว์ <laughs> เอ้ยรถเมล์รถเมล์ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Nodtepza TV นะครับก็ช่างก็ได้ติดตั้งโช๊ค ohlins เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับ โช๊ค oring ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับเป็นโช๊ค ohlins ตรงรุ่น Z300 เลยนะครับ ช่างบอกเหลืออันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเลิกผลิต Z300 แล้วนะไอโช๊คก็เลยเลิกผลิตตามไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านกันดีกว่าวันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าต้องไปขายของต่อนะครับอยู่นานไม่ได้รีวิวที่นี่ไม่ได้ไปรีวิวที่บ้านดีกว่านะครับจะสะดวกกว่าเยอะเลยโอเค ก็ณตอนนี้เวลากี่โมงวะ เวลา 10 โมงเช้านะครับโอเค รถ วันเสาร์ ไปแล้วพี่สวัสดีครับ เครื่องยนต์สตาร์ท let's go สี่แยกหนองแขมนะครับตรงฝั่งนู้นถ้าตรงนี้ก็เป็นสี่แยกวัดใหม่นะครับแล้วก็เลียบคลองภาษีเจริญเนาะ โอเค let's go ไปไปไป สี่แยกหนองแขมนะครับเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นวัดหนองแขมตรงไปก็เป็นบางบอน5มีพี่หลวดไหมเอ่ย อยู่ในป้อมมั้งอยู่ข้างหลังนี่แหละ ผมนี่แต่งตัวแบบ <laughs> แต่งตัวแบบธรรมดามากเลยนะเพราะว่ามาเอาแค่ใกล้ๆไง2 กิโลกว่าๆอาจจะ3มั้งก็เลยได้รองเท้าแตะมาเลยไม่เต็มยศ โอเคไฟเขียวแล้ว let's go เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ขันข้างหน้ากระบะซิ่งกระบะซิ่งโอ้โห กระบะซิ่งครับกระบะซิ่ง โอ้โหควันดำด้วย <laughs> ควันดำด้วยโอ้โหโคตรซิ่งเลยสัตว์ <laughs> โอ้โหโคตรซิ่งเลย พี่บาซิ่งครับบาซิ่ง โอ้โหควันโคตรดำเลยให้ตายเถอะ แล้วกูต้องตามตูดมึงด้วยเนี่ย นั่นไงครับตรงไปก็จะเป็นวัดหนองแขมกับโรงเรียนนะครับ เลี้ยวแต่เราต้องเลี้ยวซ้ายนะบ้านเราไปทางนี้เอ๊ะแต่ว่าทางนี้มันก็ไปได้นะครับมันก็ไป ข้ามสะพานไปข้างหลัง ไปซอยหน้าบำรุงส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไปโผล่ซอยทองหลางหนึ่ง วู้ฮู้ เอ้ยรถเมล์รถเมล์วู้ฮู้ ผมไม่กล้าแซงแล้วเมื่อก่อนกล้าแต่นี้ไม่กล้าแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ชนมานี่ผมก็หายซ่าไปเยอะนะครับ ต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีรถ สวนมาจริงๆนะครับถึงจะเบิดจะดีโอ้โห ต้องดูให้แน่ใจก่อนนะเดี๋ยวนี้ว่า มีรถสวนมาไหมนะครับ เข็ดไปเลย ตรงไปจะเป็นวัดศรีนวลนะครับแล้วก็โรงเรียนจัดการเพชรเกษมแต่เราเลี้ยวขวานะครับเฮ้ยอะไรวะ R15 R15 โอ้ เนี่ยบ้านผมจะไปได้สองทางนะเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาไป มันก็จะ ไปโผล่ไอ้ตรงซอยหน้าบำรุงแต่เลี้ยวซ้ายเหมือนจะใกล้กว่านะไปโผล่ซอยทองหลางหนึ่ง ท่อผมก็ใส่แคทมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกใส่จุกลดเสียงเสียงมันก็จะแหลมๆแล้วก็ตดบ่อยอยู่แต่พอใส่แคทมานะครับเสียงตดจะน้อยลงเยอะเลยครับ แล้วก็เสียงมันก็จะกังวานกว่ามันจะไม่แหลมแล้วนะครับ ใส่แคทเพราะว่าเราไม่ได้ใส่จุกลดเสียงแล้วมันจะอยู่ตรงปลายแล้วจุกลดเสียง เฮ้ยทำอะไรกันวะ ไฟฟ้าเหรอ ทำอะไรกันมา กดซิ่งเลย นี่ถ้าตรงไปอีกก็ไปโผล่วัด ศรีนวลได้นะครับ ถึงแล้วซอยทองหลางหนึ่งนะครับ มองข้างหลังไม่มีรถเลี้ยวได้จ้าเลี้ยวได้ ในซอยผมจะไม่ปี๊ดปาดมากนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าเอาข้างนอกเราปี๊ดปาดได้มันเป็นถนนใหญ่เนาะส่วนในซอยก็เกรงใจเขานิดนึง ซอยผมนี่แบบค่อนข้างจะชนบทเลยนะครับ มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด แต่ถ้าเมื่อก่อนอ่ะบ้านมันยังไม่ปลูกเยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้มีโรงงานมีบ้านปลูก เนี่ยปลูกบ้านกันเต็มเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นโล่งๆเลยถนนก็ไม่ใช่ ยางมะตอยนะครับ เป็นถนนทรายแล้วเขาก็มาทำคอนกรีตพอคอนกรีตพังเขาก็มาทำเป็น ยางมะตอยแทน โค้งโค้งโอ้โหเล่นโค้ง โค้งบ้านผมแม่งเยอะมาก <laughs> อ๋อ เนี่ยเมื่อก่อนนะโอ้โหมีแต่ป่านะครับ เนี่ยมีแต่ดงปือแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เขา ปลูกบ้านกันเยอะแล้วก็ถมที่เนี่ยเมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นดงปือนะเขาถมไป นี่บ้านน้องเจมส์นะครับน้องเจมส์ R3 เลือกตั้ง แล้วเมื่อไหร่จะเลือกนายกใหม่บ้างสักทีเลือกแต่ นายกหมู่บ้านถึงแล้วนะครับบ้านเรา ถึงแล้วจ้า เอาละครับก็คลิปนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัดเป็นคลิปไปเอามารวมกันเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะนานเกินนะครับมันจะ render นานโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับถ้าหากใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ถ้าใครถูกใจมากๆช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ